พลาดไม่ได้นะฮะเหยี่ยวข่าวราตรีมาแล้วนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะพาไปดูพิธีไล่ผีปอบนะครับคุณผู้ชมพูดผีปีศาจผีแม่ม่ายตามความเชื่อที่จังหวัดตากแล้วครับ หลังเจอผู้ชายตายต่อเนื่องนับ10ราย ติดตามพร้อมกันในเหยี่ยวข่าวราตรีครับ
ออกไป
นี่เป็นภาพเหตุการณ์การทำพิธีขับไล่ดวงวิญญาณพูดผีปีศาจตามความเชื่อของชาวบ้านบ้านทุ่งกงอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากโดยจะมีการเกณฑ์ชาวบ้านที่เป็นผู้ชายขับรถจักรยานยนต์สะพายมีดดาบแบกปลัดขิกขนาดใหญ่ขับไปตามเส้นทางที่เชื่อว่ามีพูดผีปีศาจสิงสถิตอยู่ บ้างมีการหว่านแหเพื่อจับดวงวิญญาณหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านที่เป็นผู้ชายเสียชีวิตต่อเนื่องกว่า10คนภายในช่วงระยะเวลาสัปดาห์เศษโดยชาวบ้านเชื่อว่าเกิดจากอาถรรพ์ผีแม่ม่ายหรือผีปอบมาฆ่าชีวิต เรื่องราวความเชื่อของคนที่นี่เชื่อว่าวิญญาณผีแม่ม่ายยังวนเวียนสิงสถิตอยู่ภายในโรงเรียนร้างตกดึกจะได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนบ้านพักครูและไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนชาวบ้านไม่กล้าจะเข้าไปบริเวณอาคารเรียนและด้านหลังที่เป็นบ้านพักครู คุณผู้ชมครับจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ชาวบ้านในพื้นที่ร่ำลือกันนะครับว่าผีแม่ม่ายหรือผีปอบนะครับหลังจากที่มีการทำพิธีชาวบ้านเชื่อว่าผีแม่ม่ายและผีปอบต่างๆนั้นหนีเข้ามาอยู่ภายในพื้นที่บริเวณจุดนี้อย่างด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเป็นบ้านพักครูร้างนะครับซึ่งปัจจุบันไม่มีใครพักอาศัยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าภายในบ้านพักครูหลังนี้ปัจจุบันภายในมีสภาพเป็นยังไงครับ และนี่เป็นสภาพภายในห้องพักครูร้างพบว่าด้านล่างมีข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในสภาพผุพังส่วนบริเวณชั้น2มีห้องพักจำนวน2ห้องที่อยู่ในสภาพผุพังตามกาลเวลาด้วยเช่นกัน ขณะเดียวกันเหยี่ยวข่าวราตรีได้มีการสำรวจพื้นที่อื่นๆตามคำบอกเล่าของชาวบ้านอย่างเช่นบริเวณอาคารเรียนร้างก็พบว่าโดยรอบอาคารมีสายสิญจน์พันอยู่โดยรอบส่วนตามห้องเรียนบางห้องได้มีการล็อกไว้และบางห้องที่เปิดไว้ก็พบว่ามีสื่อการเรียนการสอนที่อยู่ภายในห้องกระจัดกระจายอยู่ตามพื้น นายพดุงอาคศรีเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยถูกผีเข้าสิงและวิ่งกรีดร้องพูดคุยเป็นเสียงผู้หญิงโดยที่ตนเองไม่รู้ว่าได้ทำอะไรลงไปบ้างหลังจากนั้น 2-3 วันก็มีเงาดำๆพุ่งเข้าชนบริเวณชายโครงทั้งที่นั่งอยู่กับที่เฉยๆ
ผมไม่รู้สึกยังไงว่าก็วิ่งออกไปนู่นเลยไปทุ่งนาไปนู่นแต่ตอนที่ว่าผมพูดอะไรผมไม่รู้สึก เป็นเสียงผู้หญิงเป็นเสียงอะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินแต่เขาว่ามันมีมันก็ มีจริงเลย2 วัน 3 วันผมมานอนที่บ้านมันคล้ายๆเป็นตัวอะไรอ่ะ มันชนเนี่ยซี่โครงเนี่ยเห็นเงาดำเป็นรูปร่างใหญ่
ด้านหมอคำหรือนายคำไมศรีอุดมซึ่งเป็นไวยาวัจกรที่อยู่ในพื้นที่ยืนยันตนเองประสบพบเจอกับวิญญาณที่เข้ามาทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เดือดร้อนและมีผู้เสียชีวิต พ่อใหญ่ตอนที่ไปอยู่ที่นาไปดูเฝ้าหมูเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบมีผู้หญิงมาหา
อันนั้นมาหาแท้นั่นมานี่เขาก็ ว่าเฮาสิบ่มีอีหยังนั่นละ เขาก็หวังว่าสิไปเอานั่นละ บัดนี้ไปพอดีมัน ไปไกลบ่ได้มันก็เลยยืนอยู่ห่างๆ
พอเขาหันหลังให้เราเสร็จปุ๊บมันในช่วงที่พ่อใหญ่กลับมาที่เนี่ยเข้าหมู่บ้านมามันเกิดอะไรขึ้น
เอามีคนนอนตายมันมักมาล่องแม่นบ่ล่ะสิ่งหมู่นี้ ผู้ใด มีหยังมันมักมาล่องสู่บ่ได้ดอกมันว่าถ้าสู่บ่ได้
อย่างไรก็ตามเท่าที่เหยี่ยวข่าวราตรีได้มีการลงพื้นที่สำรวจตรวจสอบบริเวณตามจุดต่างๆที่ชาวบ้านเก่าขานก็ไม่พบความผิดปกติคือจุดที่เป็นสถานที่ลับหูลับตาผู้คนอย่างเช่นห้องน้ำด้านหลังอาคารเรียนโดยพบว่ามีอุปกรณ์ที่ใช้ในการเสพยาเสพติดเป็นจำนวนมาก เหยี่ยวข่าวราตรีรายงาน
เอาก็จริงไอ้พวกยาเสพติดนี่น่ากลัวกว่าผีนะคุณอ๊อฟ
ใช่หลอนมากเลยเสพแล้วหลอนกว่าเดิม
เออ เอออันนั้นน่ะหลอน
มันจะมาทำอะไรเราหรือเปล่าด้วยไง
ครับ
เออเอาละ